อนุญาตปาดคำเด้อแม่เด้ออย่าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อลูกยืน อยู่สูงก็พอก็แม่แม่คือนั่งทั้งเทิงตาลูกบ่สบายใจปานใดดอกให้แม่นั่งตำลูกยืนสูงวันนี้แม่ โอ้ ย ละว่าเอ้ยบุญเอ้ยบุญ บุญเอ้ยบุญบุญพลาคนเฮานี่ มีน้ำกันลุยหลายอย่างอีแม่เอ้ย เบิดพี่ลำทั้งสันอันทั้งยาวเจ้าทั้งลอง เบิดพี่ลำลองแล้วทั้งข้าสิวากรเบิดพี่ลำทั้งสันอันทั้งยาวเจ้าทั้งลองฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเร็วให้คิดนำลำงานบุญเจกเขา หายพอพิมพ์ อีพอตาเลิศเออหันหน้า พอตาเลิศผู้พ้นตายนี้จากเข้าหนอหากว่าญาติพี่น้องอยู่พี่หัวใจห้อยว่าห่วงหาเครียดติดตั้งแต่หน้าเป็นห่วงกะนิ่งนำคำแรงมา ไปนอนคิดอยู่จังไหนนอกป่านี้เจ้าตายเป็นผีหนีไปหน้ากุศลาเอาสูงคิดทอดเท้าคิดพอ เอาได้อยู่ร่วมกันแต่ก่อนนั้นเศร้าคำก็เคยเห็นกันหนอบาดนี้แล้วมาไต่หนีหมู่เฮาบ่เห็นจอยคำแรงมาลงคอยคอยหาบ่เห็นเต้า ลูกและเต้าน้ำตาย่อยว่ายาวนำคิดทอดกำเข้าเมื่อพ้นทันไทยเส้นเสียดาย ห่วงน้ำกะนิ่งพอกำเล่าน้องเว้นเล่าสร้างมาถึงปางบ่ได้ สร้าง สังขาราอนิจจังเป็นกันมาจางสี่บ่หนีบ่มดอกหมู่เฮา ลูกของเจ้าญาติของเจ้าจังได้สุขบุญหาญาติของเจ้าเป็นห่วงคะนิ่งหนักหัวใจหักคะนิ่งน้ำคำแลงคะนิ่งเจ้าหายามบ่บ่มีซ้ำเวรเลยกำมาคิดทอดก่อนคิดมานอนกะนอนบ่ได้ไหลเพื่อห่วงบ่เศร้า เขาและน้ำล้างเถือก็เลื่อนกินตาเลือดเอ้ยเขาและน้ำล้างเถือก็เลื่อนกินขอบว่าความเป็นถูกหลุดบ่ได้ลืมใดจากสีไปใส่ซ้ำกะนิ่งน้ำอยู่อามลำ พญาเวนพญากรรมนำไปใส่กระบอกโอ้สิตายย้อนห่วงบ่เศร้า ลูกของเจ้าญาติของเจ้าจังได้ส่งบุญหาพากันเฮ็ดส่งบุญไปหาเจ้าญาติโกโหติกาเพิ่นมาเจ้า เอาบุญแจกเข้าส่ง ความประสงค์อีพ่อเจ้านั้นได้ขึ้นสู่สวรรค์ถูกตำสั้นกะไหลลังมาทานน้ำทานเงินคำเอาของเครื่องทานบ่หุ้มเต่า เอาบุญอยู่น้ำสู้หอดถึงที่พ่อเอ๋ยเจ้าตายเป็นผีละบองโอ้ป่านนี้ไปอยู่ใส เมื่อท่อใดลูกเจ้าตาเลิศเอ๋ย เมื่อท่อใดลูกของเจ้าญาติของเจ้าท่านทอดไทยเมื่อท่อใดบ่ได้ว่าทุกหรือมีคอกดติดใจเจ้าทุกหรือมีคอกดติดใจเจ้าจนได้บ่ห่วงแพงขอกอดติดใจเจ้าจนกลัวจะลืมเป็น เทั้งคิดเห็นเทั้งเสียดายผู้คนตาย อีพ่อตายบ่เห็นหน้าทำบุญหาคุณตา เลิศวันนี้พิมพ์สอนวันนี้มีหมอลำหมอลสาธาทองหมอลำเก่งกาธาทองหมอลำกอมญาติพี่น้องเจ้าก็พร้อมทำบุญให้ว่าสงหาว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ตาเลิศเอ้ย ขอดวงวิญญาณของอีพ่อนั้นได้ขึ้นสวรรค์สั้นฟ้าไปสู่สุคติไปถึงเมืองดาวดึงส์วางองค์พุทโธพุนบุญกองนี้ผลผลิตถึงเจ้าเชิญมาเอานางวอล เอว เอามาเด้อผู้ใดสิมากินมาทานน้ำอีพอของเฮา อีพอตาเลิศ ทิมสอนของเฮาโมนีผู้ใดสิไปทาน เอากองบุญ อ่า น้ำเจ้าภาพของเฮาเอ็ดบุญน้ำอีพอของเฮาเป็นเทือสุดท้ายก็เลี้ยนเชิญเด้ออีพอเด้ออีแม่ก็ได้ผู้ที่อยากกินอยากทานในพอของเฮา เมื่อนี้หมอลำหมอสา เอิ้นดวงวิญญาณของอีพอแล้ว ขอให้เจ้า แม่นาด่วนมามารับเอาของบุญเด้อขอให้เจ้า แม่นาด่วนมาเดโน เอ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ย ลานา อาสาธุเด้ออีพ่อเอ้ยดวงวิญญาณของเจ้าอยู่น้ำผู้น้ำผาด่วนมาวันนี้ ดวงวิญญาณของเจ้าไปลีอยู่น้ำดงอยู่น้ำทุงหรือลูกยังรอหานเยี่ยงเจ้าเดินมาเด้อพ่อเด้อ ขันวิญญาณของอีพ่อก็เฮามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์มีสุขก็ขอให้สุขคือคือยิ่งขึ้นไปเด้อพ่อเด้อคุณตาเลิศพิมพ์สอดบ่ดี ผู้ใดมาท่าน อ่าเขากองบุญน้ำอีพ่อของเฮาบ่ดีลูกเต้าเว้ายากขอให้เว้าง่ายฟังความเด้อ ผู้ใดท่านไหนมาเอากองบุญนี่พอเฮาบ่ดีได้รับส่วนบุญจุกุศลหลายๆให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ อ่ะ อีแม่